ยิ่งใหญ่จัดใหญ่อีกแล้ว ขอเชิญเที่ยวงานงานงิ้ว ประจำปีศาลเจ้าพ่อทองหนองเบน เริ่มงาน สามถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ณ บริเวณริมถนนคู่ขนานศาลเจ้าพ่อทองหนองเบน จังหวัดนครสวรรค์ ภายในงานพบกับสินค้าราคาถูกจากโรงงาน แฟชั่นเสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้า gift shop สินค้าพื้นบ้าน สินค้าโอท็อป เลือกซื้อของกินของใช้ครบวงจร มหกรรมเฟอร์นิเจอร์ พืชพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิด สวนสนุกชุดใหญ่เต็มบริเวณงาน และพลาดไม่ได้กับมหกรรมคอนเสิร์ตศิลปินดัง สาม พฤศจิกายน เปิดงานประเดิมความมันกับลีสั่งไหทองคำ
บ่แม่นสาวดื้อบ่แม่นสาวเปรี้ยว แต่ข่อยมักเที่ยวบินเดียวมักเทวแต่งแล้วมันล่มมันเลวแต่งแล้วมันแบนมันบีแต่งแล้วมันเพมันพัง เอาแหละสีสีบอดี
สี่พฤศจิกายน สุดคึกครื้นกับวง Always
อยู่ในยิ้มเมืองใดเราเป็นคนสายจะเป็นคนคิดที่มีใจในบ่คนหน้าตาบ่หล่อคืออายมาละมาเทเดเราเป็นคนเพื่อใจมันเสียสิขอเป็นแฟน
ห้าพฤศจิกายน พบจอยไม่ทองคำ
เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ หญิงสาวคนที่เพิ่งลงบางพลัด ขึ้นจากบางรักส่งเธอหลัดหลัด
หกพฤศจิกายนมาแล้ว เจ้าแม่รำวงย้อนยุควาไรตี้ แนนซี่ท็อปไลน์
จนสร้างเหมาเติมเหล้าอีกหนึ่งแบน และเดินแอนออกไปกลางทุ่งนา พบเจ้าเขียดสายกระโปรงไปมา ในจังหวะสามชาดูแล้วน่าสุขใจ
เจ็ดพฤศจิกายน ชมคอนเสิร์ตมดรังสิมัน
ยามเมื่ออยู่ห่างไกลรวนเรคิดคะเนเป็นอื่นกลัวเธอไปชื่นกับใคร อย่าลืมกันลืมคืนวันสัญญาใจ
แปดพฤศจิกายนระทึกใจกับวง Always
แก่งนางฟ้า ฉายาผู้บ่าวเออ อาแคปชั่นของเพิ่นของเพิ่นของเพิ่นได้เอิ้นว่านางฟ้า
เก้าพฤศจิกายนหวือหวาหวามใจกับเจนซูเปอร์วาเลนไทน์
นี่ก็หลายปีที่เราแต่งงานกันมาผัวฉันนะก็ยากูเท่าเดิมหอมสูบดำเท่าไรก็ยังเฉม ไม่เหิมเกริมบึกบึนเหมือนแฟนเขา
สิบพฤศจิกายนมาแล้วกลุ่มศิลปินเพลงดังไม้เลื้อยแบน
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, but it just like that. Block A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  block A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  block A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  block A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  block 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 block.
สิบเอ็ดพฤศจิกายนปิดท้ายงานสุดมันกับคอนเสิร์ตสาวน้อยร้อยงานโชว์บัวกมลทิพย์
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจ หัวใจของฉันห
เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีปน
อย่าลืมพลาดไม่ได้ สามถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสิบห้า นี้ เที่ยวงานงิ้วประจำปีศาลเจ้าพ่อทองหนองเบน ณ บริเวณริมถนนคู่ขนานศาลเจ้าพ่อทองหนองเบน จังหวัดนครสวรรค์ เอ็น เอส Organizer ร่วมกับ Art Freedom จัดใหญ่ต้องไปทุกวันแล้ว